สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในช่องหวยเด็ดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับการขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับในคืนวันพระนะครับซึ่งนั่นแหละนะครับเนาะสืบเนื่องจากใน ปีที่แล้วนี่เลยนะครับเป็นคิวรถนะครับที่ขึ้นเขาแล้วก็เป็นบัตรที่เข้าในอุทยานนะครับซึ่งที่ผมบอกนะคงไม่บังเอิญหรอกไม่มีความบังเอิญนะฮะบนโลกใบนี้ซึ่งนั่นแหละผมไปเมื่อวันที่25 มีนาปี67 90 และก็81นะครับนั่นแหละผลที่ออก1 เมษายนปี67ออกไปในที่นี้90แล้วก็81อ่ะก็มาตรงๆทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับหวังว่าปีนี้ปี68นะฮะหวังว่าจะ โชคดีกันนะฮะหวังว่าจะถูกกันกับในตัวเลขนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับนี่แหละก็เป็นบรรยากาศนะครับเอาให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเลขธูปนะเลขธูปแล้วก็ในเลขที่เป็นความฝันนะครับอันนี้ผมมาวันที่6เนาะ คืนวันพระนะฮะก็ ช่วงแรกๆนะกุมภานะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอากาศเย็นๆสบายนะกำลังพอดีเลยนะครับคนไม่เยอะเนาะมาตอนกลางคืนนี่ผมขึ้นมาถึงก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วประมาณนี้แหละนะประมาณตีหนึ่งนะข้างบนนี้นะครับเนาะ เดินมาจนถึงผ้าแดงนะครับเนาะผมก็มาที่นี่ปีที่5แล้วนะครับเนาะเนี่ยผ้าแดงนะ เดินขึ้นมาผ้าแดงนี่ 2-3 ปีติดๆต่อกันแล้วนะครับ ก็กลางคืนเย็นดีนะคนไม่เยอะเดินง่ายแล้วนี่ขากลับนะฮะเดินลงมาทางลัดนะครับนี่แหละนะ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศคลิปเต็มๆนะในคลิปถัดไปแล้วกัน อ่ะนะครับมาดูนะฮะมาเลขธูปนะวัดแห่งนี้ก็หลายๆท่านก็ผมก็พามาถ่ายบ่อยๆอยู่นะครับก็จะเป็นในที่วัดหนองตะแบกนะฮะซึ่งครั้งแรกก่อนที่จะมานั่นแหละนะฝันเห็นงูสีเหลืองนะ ก็ได้โชคจากที่นี่ก็บ่อยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรัฐบาลเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน วันนี้มีเพื่อนบ้านด้วยนะที่ลงคลิปนะครับเนาะอ่ะก็ลองมาขอโชคนะปีนี้ก็ ปีแรกเนาะปีนี้ก็ครั้งแรกเนาะที่มานะครับเนาะขอนะที่มาขอปีนี้ครั้งแรกนะครับอ่ะลองมาจุดธูปนะครับขอโชคขอลาภกับปู่นะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับก็ไป จุดไม่ติดก็นี่นะ <laughs> ลมแรงนะครับมันเป็นที่โล่งนะที่โล่งเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของในวันที่นะครับในวันที่ 16นะ16 กุมภา นะครับก็ใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะแวะเวียนมาทำบุญ ที่วัดแห่งนี้ได้นะคนยังน้อยอยู่นะฮะ คนยังไม่เยอะนะฮะไปวันหยุดก็ไม่เยอะนะฮะ ก็อยู่ระยองนะใกล้ๆตัวเมืองระยองนะก็แวะเวียนมานะครับ มาทำบุญได้เนาะใครที่โชคดีถูกหวยนะครับ อ่ะก็ไปปักนะครับเนาะ เลยนะครับ ก็ระหว่างที่รอเลขธูปเนี่ยนะครับเนาะอ่ะมาคุยกัน นะครับสักนิดนึงมาเล่าความฝันกันนะครับเนาะว่าความฝันจะเป็นยังไงนะฮะก็ไปฟังกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะก็วันนี้ก็มาแปลกๆตานะครับเนาะอ่ะนอกสถานที่นะครับเนาะก่อนจะไปรับชมเรื่องเล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะก็ ตอนนี้ก็เที่ยงนะ <laughs> อากาศร้อนเลยนะครับเนาะอ่ะยังไงนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับผมเชื่อว่ามันคงไม่บังเอิญหรอกนะครับเนาะอ่ะซึ่งก็วันนี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะก็วันจันทร์นะผมมาวันจันทร์เที่ยงนะครับ ก็วันจันทร์ที่10นะฮะวันนี้นะครับก็ซึ่งเมื่อคืนนะก่อนที่จะมานะครับแต่วันนี้ผมมาบ่อยแล้วนะครับวัดหนองตะแบกนะฮะก็อยู่ระยองจากตัวเมืองระยองมาไม่กี่กิโลนะฮะขับรถมาไม่ถึง10นาทีนะครับเนาะวัดหนองตะแบกนะครับ ก็มาบ่อยแล้วนะครับมาซึ่งครั้งแรกที่มาวัดเนี้ยนะครับที่ว่าจะมาครั้งแรกนะฝันเห็นงูสีเหลืองนะครับก็น่าจะเป็นนี่แหละนะครับเนาะก็นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ ฝันนะครับเนาะฝันว่าไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละนะครับเนาะซึ่ง เหมือนจะไปเห็นนะครับพระอยู่สองรูปนะฮะ พระรูปหนึ่งเนี่ยเหมือนจะดูดวงผมนี่แหละนะครับจับมือแหละจับมือผมเลยนะครับดูดวงนะครับอีกพระรูปหนึ่งก็เหมือนจะนะครับ ดู พยายามจะดูดวงนะครับ อีกคนนึงนะเหมือนว่าผมจะไปหลายคนอยู่นะฮะดูเหมือนจะจับดูแล้วทีนี้ก็จับมือผมเหมือนจะดูดวงนะครับพระก็พูดมาเลยนะครับเหมือนที่ผมนึกขึ้นนึกในใจแล้วผมนึกในใจพระก็พูดมาเหมือนที่ผมนึกในใจนะครับมันตรงกันเป๊ะนะฮะแล้วก็พระท่านบอกว่าเนี่ยนะครับ ขออยากได้สิ่งนี้ใช่ไหมนะครับ พระก็พูดมาผมก็ มันก็จริงที่พระพูดนะครับพอดีนะครับก็ มีพระหรือมีคนนี่แหละนะครับอีกคนหนึ่งมาทีนี้นะครับเหมือนมาอยู่ใกล้ๆข้างๆผมนี่แหละนะเหมือนจะหยิบ อะไรสักอย่างนี่แหละให้ผมนะฮะจำได้ว่าเป็นเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละนะอยู่ข้างๆนะครับแต่พระรูปที่นะครับจับมือผมดูดวงเนี่ยนะฮะ ก็ดูมือผมอยู่เนาะนะครับแล้วก็ ผมก็ ที่เอาอีกคนนึงเอาเหรียญมาให้เนาะเนี่ยเหมือนจะแอบเอาเหรียญมาให้ผมนะครับ ผมคิดตอนตื่นเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมานะครับช่วยผมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับทีนี้ผมก็จับเหรียญด้วยเนาะนะครับมืออยู่ข้างนี้จับเหรียญข้างนี้ก็นะครับ พระจับดูดวงนะครับ ก็เลยอธิษฐานในเหรียญเนาะนะครับเหมือนคนที่เอาเหรียญมาให้ผมแหละเหมือนรู้กันนะครับผมรู้ว่าเหมือนเขาจะให้ผมอธิษฐานกับเหรียญนี่แหละให้เหรียญช่วยนะครับผมก็เลยอธิษฐานนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ในฝันนะครับซึ่งผมก็ ตื่นมานะผมก็คิดว่าเอ๊ะนะครับ พระที่ดูดวงให้เนี่ยเหมือนจะเป็นนะครับคนไม่ดีนะฮะเนาะผมก็คงคิดว่าอย่างนั้นแหละแล้วทีนี้มีคนหนึ่งมาช่วยเนาะผมก็ ที่ได้เหรียญมานั่นแหละนะครับเหมือนเหรียญเป็นเหรียญพระเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเนาะที่ได้มานะครับอยู่ในฝันนะตื่นมา ก็มาเล่านะครับมาเล่า อันนี้ยังอยู่ในฝันอยู่ฝันซ้อนฝันนะครับตื่นมาก็มาเล่าให้แม่นะครับเนาะให้แม่ฟังนะครับว่าอยากจะไป หาพระอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับอันนี้ยังอยู่ในฝันอยู่นะครับฝันซ้อนฝันนะครับทีนี้ก็เลยอะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยตื่นเลยนะครับ <laughs> ก็เลยนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับมาเล่านะครับเมื่อคืนนี้นะฮะฝันนะฝันเกี่ยวแบบเนี้ยนะครับผมก็เชื่อว่ามัน ก็น่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละอ๋อลืมไปตรงนี้สำคัญนะครับก่อนที่ ผมอธิษฐาน ในเหรียญแล้วเนี่ยนะครับมือก็พระก็จับนะครับแล้วจำได้คำหนึ่งเลยนะฮะพระที่จับมือผมเหมือนจะดูดวงนี่แหละนะบอกว่า เหมือนคุยกันกับพระอีกรูปหนึ่งอยู่ข้างๆเหมือนคุยกันบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้ใหม่ <laughs> บอกแบบนี้นะครับเนาะผมจำได้เลยนะฮะ เดี๋ยว คุยกันกับพระอยู่ข้างๆนะครับ แล้วพูดกันคุยกันผมจำได้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้ใหม่บอกว่าแบบนี้ <laughs> นั่นแหละผมก็เลยนึกขึ้นว่าเอ๊ะนะครับสงสัยมาไม่ดีมั้งกับผมนะครับเนาะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งมาช่วยมันมาช่วยไว้นะครับเนาะนั่นแหละนะก็ไม่รู้ว่าตีความฝันเป็นยังไงบ้างนะฮะพระสองรูปแหละที่จำได้นะแต่อีกคนหนึ่งที่มานะครับมาเอาเหรียญมาให้ผมนี่แหละนะครับเหมือนจะมาช่วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาช่วยเลยนะครับก็อ่ะนี่ก็เป็นความฝันนะครับฝันซ้อนฝันตื่นมา ก็ยังฝันอยู่นะฝันซ้อนฝันนะก็เลยอ่ะนั่นแหละนะครับก็ฝันเห็นแม่เนาะบุญพระคุณพ่อแม่นี่แหละนะครับก็เลยได้มาช่วยไว้นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็นี่ก็เป็นความฝันนะครับก็ระหว่างที่รอเลขธูปนะครับรอเลขธูปซึ่งก็ไม่ได้มาจุดนานแล้วนะครับเลขธูปที่นี่นะฮะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะนะครับก็โชคดีจาก เพื่อนบ้านก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะแรกๆก็ ถูกรัฐบาลอยู่นะครับ2งวดติดๆนะมาที่นี่นะครับเนาะรอบนี้หลังจากที่ไม่ได้มาขอนานนี่ก็อาจจะโชคดีนะครับเนาะนะก็นำโชคมาฝากนะใครมีโอกาสนะครับก็มาไหว้มาทำบุญที่นี่นะร่มรื่นนะฮะวัด ยังบวงสรวงไม่เสร็จนะฮะยังบวงสรวงไม่เสร็จนะเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จนะครับตรงฐานนะจะมาบวงสรวงอีกอยู่แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับก็ต้องเดี๋ยวรอทางวัดนะครับแจ้งมาอีกก่อนนะครับตัวนี่แหละวัดหนองตะแบกนะฮะอยู่ระยองนะครับไม่ไกลไม่ไกลยังไงใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาที่นี่นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีก็ไปดูนะฮะเลขธูปกันได้เนาะว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับสำหรับท่านไหนที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเล่าผิดพลาดเล่าตะกุกตะกักอะไรไงไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเพราะว่ายังไม่ชินนะฮะออกมานอกสถานที่แบบนี้นะครับเนาะนะปกติก็อยู่แต่ในห้องนะครับเนาะคำนวณสูตรหวยนะครับวันนี้ออกนอกสถานที่นะครับใกล้ๆแถวนี้ใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับหรือใครคิดว่าฝันแบบนี้ได้เลขไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับไปดูเลขธูปกันได้เลยนะฮะ สำหรับในเลขธูปนะครับล่าสุดเลขธูป นี้เลยนะฮะสำหรับเลขธูปนะครับ ก็ลองนำไปสลับกันนะครับลองนำไปสลับตำแหน่งกันนะฮะ มีอยู่3ตัวเลขนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะเนาะ ก็ ขอพรปู่กันเลยเด้อนะครับเนาะขอให้โชคดีนะครับใครโชคดีถูกหวยก็แวะเวียนมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ได้นะครับนี่แหละนะครับสำหรับวัดหนองตาแบกนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเนาะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะฮะขอให้โชคดีถูกนะครับถูกหวยนึกว่าของวันที่16กุมภาพันธ์นี้ด้วยกันนะครับนี่แหละตรงข้างล่างตรงฐานตรงนี้นะครับ จะทำพิธีอีกเพิ่มเติมอยู่เพราะว่าฐานตรงนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะตอนผมมาทีแรกก็ยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับน่าจะมีบวงสรวงเพิ่มอีกนะเห็นทางวัดบอกนะครับ นี่เลยนะก็บรรยากาศร่มรื่นนะ เงียบสงบนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยก็ลองนะครับมาดูแล้วกันนะครับมาขอพรกับปู่นะครับในปีมะเสงด้วยเนาะ ปีงูเล็กนะ ปีนี้นะครับปี68นะครับ นี่เลยครับบรรยากาศนะร่มรื่นนะฮะ ก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในแนวเลขธูปเนาะ ลองดูแล้วกันนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะฮะเดี๋ยวได้ดูในตัวเลขที่ผมไปขึ้นเขาคิชกูฏมาแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนี่แหละครับที่นะครับทางเดินลงนะครับเนาะ เดินอยู่2คนนะฮะเดินลงมาเพราะว่ามันก็ตีสองแล้วเนาะใครจะไปเดินนะครับตีสองนะฮะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดินมา2ปีแล้ววันพระด้วยเนี่ยนะก็ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นเหมือนที่ คนที่เขาลงคลิปใน ต่อเนาะเห็นเขาบอกว่าเจอนู่นเจอนี่นะครับที่ลงมาทางลัดเนี่ยนะครับเจอนู่นเจอนี่ผมก็ไม่ได้เจออะไรนะฮะ2ปีติดแล้วเนาะนะฮะก็ผมคิดว่าผมก็ไปดีเนาะไปด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะครับ ก็เลยไม่เจออะไรนะครับ เนี่ยนะครับก็ ปีที่แล้วหมอกลงอยู่นะครับปีที่แล้วหมอกลงนะฮะเดินกลับทางนี้แหละปีนี้ไม่มีเนาะปีนี้มันก็ยังไม่หนาวมั้งเนี่ยเพราะว่าผมก็มาวันที่6กุมภานะครับ นะ ก็เย็นนะฮะไม่ได้ถือว่าร้อนอะไรนะฮะเย็นๆสบายนะครับแต่ก็บรรยากาศก็เงียบอยู่นะฮะ นี่ผมก็กดถ่ายไปตลอดทั้งทางเลยนะครับที่เดินนะฮะ เดี๋ยวรอคลิปเต็มแล้วกันนะครับสำหรับใน นะที่ตัวเลขนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้แหละนะ ตรงนี้ก็ <laughs> ขนลุกอยู่เหมือนกันนะใครที่เคยมาแล้วนะฮะใครที่เคยมาแล้วนะครับมาถึงจุดเนี้ยนะครับก็น่าจะคุ้นๆอยู่นะถ้าใครเดินลงมาทางเนี้ยทางลัดนะครับ ขึ้นจากผ้าแดงเนาะมันจะมีทางลัดลงมานะครับ เดินแป๊บเดียวนะจนถึงตรงจุดขึ้นรถเลยข้างล่างนะครับ นี่แหละนะครับก็ บรรยากาศนี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะ นะฮะ นั่นแหละนะ ลองมาตอนกลางคืนดูนะครับนี่แหละเส้นทางนี้แหละลองมากลางคืนดูนะครับตื่นเต้นดีนะฮะเนาะตื่นเต้นดีนะครับ <laughs> ก็ นี่แหละนะครับสำหรับในค่ำคืนในวันพระนะครับ เนี่ยเดินถึงจุดนี้แหละนะ ก็ต้องรีบเดินนะครับเดินถึงจุดนี้แหละ <laughs> ก็ต้องรีบเดินนะฮะ เห็นแล้วก็อ่ะรอดูในคลิปถัดไปแล้วกัน